รายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาโควิด-19 โรงเรียนบ้านซำป่ารัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โดยท่านผู้อำนวยการวิชัย Kensiri
โรงเรียนบ้านซำป่ารัง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียน ระดับปฐมวัย 25 คน ประถมศึกษา 91 คน รวมทั้งสิ้น 116 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้นจำนวน 12 คน
การดำเนินงานตามมาตรการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 โรงเรียนบ้านซำป่ารังได้ดำเนินการประชุมครูและบุคลากรเพื่อเตรียมความพร้อม หาแนวทางที่เหมาะสมในด้านการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ดังกล่าว โรงเรียนบ้านซำป่ารังได้ส่งคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมรับการอบรมตามโครงการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และนำผลการอบรมมาขยายผลให้กับคุณครูในโรงเรียนเพื่อนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา
จากข้อมูลที่ได้จากการสำรวจของคุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชา ทำให้โรงเรียนได้ทราบแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยได้มีแนวทางในการจัดการเรียนการสอน 3 รูปแบบด้วยกันคือ 1. รูปแบบออนไลน์ 2. รูปแบบ on hand 3. รูปแบบ on demand การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โรงเรียนบ้านซำป่ารังมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในบางรายวิชาและในบางระดับชั้น มีการสอนสดผ่านสื่อ
Did you have breakfast?
สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตและผ่านช่องทาง Google Meet
แปลว่าคุณทาน ข้าวเช้าหรือยัง Thank you.
ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คุณครูประจำชั้นประจำวิชา มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ กลุ่มเฟซ ร่วมกับนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อใช้ในกิจกรรมการส่งงานและการมอบหมายงานให้กับนักเรียน การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand โรงเรียนบ้านซำป่ารัง มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand โดยให้คุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชา จัดทำใบงาน ใบความรู้ และแบบฝึกหัด ให้กับนักเรียนตามกลุ่มรายวิชาและระดับชั้น การรับและส่งใบงานของกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ on hand โรงเรียนจะมีการกำหนดวันและเวลาในการรับส่งใบงานของแต่ละระดับชั้นให้แตกต่างกัน เพื่อลดความแออัด และถ้าหากนักเรียนไม่สามารถมารับใบงานได้ในบางสัปดาห์ ครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชาก็จะนำใบงานไปส่งให้กับนักเรียนที่บ้านเพื่อเป็นการเยี่ยมบ้านของนักเรียนสอบถามปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอนแบบ on hand การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ on demand โรงเรียนบ้านซำป่ารังมีการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand ให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้านผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต มีการรับชมย้อนหลังได้ ตัวอย่างเว็บไซต์ที่คุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชา ได้แจ้งช่องทางให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้ เช่น www.dltv.ac.th YouTube DLTV Channel แอปพลิเคชัน DLTV บนสมาร์ทโฟน นอกจากเว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆ แล้ว โรงเรียนยังมีคลิปวิดีโอการสอน คลิปวิดีโอการทดสอบ ส่งให้กับนักเรียนที่ไม่สามารถรับชมออนไลน์ได้ ส่งให้ผู้เรียนได้เรียนและทำกิจกรรมย้อนหลัง
ลงไปในสมุดนะคะ นี่คือทบทวนที่เราเรียนมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ ข้อที่1 number one นะคะ We park the car in โอ้ข้อนี้ตอบเลยนะคะ ข้อสุดท้ายที่เราเรียนเมื่อกี้ที่ครูพูดเมื่อกี้คือข้อนี้เลย park แปลว่าจอดรถใช่ไหมคะ เราจะจอดรถได้ที่ไหนดูจากคำศัพท์แล้วยังไม่คุ้นตาหรือบางคนก็อาจจะคุ้น
คุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชา มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand ให้ท่านผู้อำนวยการได้รับทราบในทุกๆสัปดาห์ โรงเรียนบ้านซำป่ารัง ได้รับการตรวจเยี่ยมและนิเทศติดตามให้คำแนะนำในการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โดยท่านศึกษานิเทศประจำกลุ่มกู่แก้วอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง การดำเนินงานตามโครงการการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนบ้านซำป่ารังได้ดำเนินการจ่ายเงินตามโครงการให้ผู้ปกครองนักเรียน เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะสำหรับการรายงานผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมต่างๆ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาโควิด -19 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนบ้านซำป่ารัง ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ